อีกครั้งหนึ่งนะครับนะอย่างเป็นทางการเพราะว่าปี66นี่มันเป็นปีรวย หรือว่าปีมหารวยลงเลข66นี่มันไม่ธรรมดานะ เป็นเลขคนจีนเขาบอกว่ามันเป็นเลขรวยเลยนะ ฉะนั้นวันนี้ เป็นโอกาสดีเป็นวันสุดท้ายของการอัปเกรด แพ็กเกจ3แถม1เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครมีทุนมีรอนน่าจะเก็บไว้ครับเพราะว่า ราคาที่เราเล่นกันไปเนี่ยมันจะอยู่อีกสักพักหนึ่งมันจะไม่มีแล้วนะ เพราะมันจะ พยายาม ดูตัวเนี่ยตัวไอ้ที่ว่าเป็นธงชาติวิ่งอ่ะ พวกธงชาติวิ่งเนี่ยมันเป็น สัญลักษณ์ของแต่ละประเทศนะครับที่เขา ไปซื้อแพ็กเกจฉะนั้นเราจะเห็นว่าประเทศไม่ได้ซ้ำกันเลยนะ มีหลากหลายประเทศ ถือว่าเราทำงานร่วมกัน กับประเทศอินเทอร์เน็ตเนี่ยทั้งโลกเนาะ ส่งผลให้พวกเรา มีอนาคตมากกว่าที่เราไปทำเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่ง นั่นก็คือ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ การทำ ธุรกิจ ที่สร้างเครือข่ายได้ เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ครับนะ คำว่าขนาดใหญ่นี่คือมันเครือข่ายทั้งโลกอะครับ หากวันหนึ่งพวกเราสามารถรวบรวมขุมกำลังได้ ตามที่ เขาตั้งรถแมพไว้เนี่ยนั่นก็คือพวกเราจะเป็นมหาเศรษฐีแบบ เงินมันไหลเข้ามาไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้เรากำลังจะปั้นเหรียญตัวนี้ร่วมกับคนทั้งโลก ร่วมกับมหานครดูไบนะครับซึ่ง มีเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าใช้เวลาไม่นาน นะ คือคำว่าไม่นานเนี่ยเขาว่าไว้5 ปีแต่ผมว่ามันไม่ถึงนะครับ มันอาจจะแค่ปีกว่านี่ความสำเร็จจะมาเยือนทั่วโลกแล้วนะ เพราะว่าการ มันก็เหมือนสมัยก่อนเราเดินทาง ปู่ย่าตาทวดบอกย้ายบ้านแต่ละที ก็ใช้เกวียนใช้ควายใช้คนเดินเอาอะครับนะ ความ มันก็ถัดมาเรื่อยๆครับนะครับก็มาเป็นสมัย เพิ่มเติมขึ้นมาก็มีม้ามั่ง เลยม้ามาก็ มันจะเริ่มมีรถอะไรพวกนี้ครับนะครับ ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย โอ้โหความเร็วแค่การเดินทางเนี่ยมันก็ กับพริบตาเดียวเนี่ยบนเครื่องบินเนี่ยมันไปกัน หลายร้อยโลเลยนะตอนเนี้ยนะครับที่เป็น โดยเฉพาะที่เขาขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์กันเนี่ย ฉะนั้นวันนี้เรา อยู่ในช่วงที่ไฮเทคโนโลยีกำลังเกิดและเราก็มาเล่น เหรียญที่มีอนาคตแล้วก็เป็นเหรียญที่ถูกตัวด้วยนะ ฉะนั้นวันนี้ พวกเราจะยิ่งใหญ่กันแบบ ไม่อายใครนะครับนะ เวลาเราไปคุยกับใครเราคุยแบบเต็มปากเราเล่นสีขาวอะครับ ฉะนั้นคนที่มันเล่นสีอื่นๆเนี่ย เวลาเคลียร์ตัวต่อตัวใส่กันเนี่ย แม้แต่ใน CoinMarketCap เขายังไม่มีเลยแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปขาย กับตรงโน้นตรงนี้อันนั้นมัน อุปโลกกันไปเป็นการเอาตัวรอดหรือว่าเป็นการแก้เกี้ยวเฉยๆครับนะครับ ฉะนั้นเรามาถูกทางมากๆเลยนะณเวลาเนี้ย ขอให้ทุกท่านสบายใจได้แล้วก็ตั้งใจที่จะสำเร็จพร้อมกัน นะครับเป้าหมายของผมในปีนี้ผมต้องการที่จะสร้างยอดขายในประเทศไทยเนี่ย100 ล้าน US ดอลลาร์ ผมมั่นใจว่าผมสามารถทำได้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นเมื่อผมทำได้ทุกท่านก็ต้องทำได้ครับ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยนะครับในปี66พบกันที่ความสำเร็จครับขอบคุณมากทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณท่านนายพลเป็นอย่างยิ่งนะครับ อุตส่าห์สละเวลาเข้ามาให้ความ อบอุ่นในห้องเล็กๆของเรานะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลัง ช่วยกันทำงานกันต่อไปนะครับ ก็ เป็นการพักเบรกให้ท่านตีโต้ได้ไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ปัสสาวะดื่มน้ำนะครับเดี๋ยวจะ ท่านจะไปดื่มตามที่ผมบอกก็เลยจะเสียหลักเอาละครับ คงหายเหนื่อยแล้วนะครับ ท่าน ตีโต้ เริ่มต่อได้เลยครับ เชิญเลยครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านนายพลเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปท่านนายพลก็มาตอกแป๊บเดียวแน่นเลยตะปูนะครับนั่นคือเรื่องที่ผม ไม่ได้ขยี้ไม่ได้บอกนะครับแต่ท่านนายพลพูดไม่กี่คำก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมมีความคิดตรงกันกับนายพลว่าผมมอง ว่า แต่ผมมองน้อยกว่าท่านนายพลนะท่านนายพลมองว่าปีกว่าๆ แต่ผมขอเวลา3ปีหรือปีแรกมันจะขึ้นเท่าไหร่ปีที่2มันจะขึ้นเท่าไหร่ปีที่3มันจะขึ้นเท่าไหร่ผมจะคาดการณ์แบบนี้นะครับแล้วเรามาต่อเรื่องของเรานะครับกับแผน รายได้ช่องทางที่1เรียกว่า no invite ก็คือไม่ได้เชิญใครแพ็กเกจขี้เกียจผมใช้คำว่าแพ็กเกจขี้เกียจแค่เลือกแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยครับ9แพ็กเกจนะท่านเลือกมาเลย1แพ็กเกจแต่ผมจะเริ่มต้นที่แพ็กเกจเล็กที่สุดนะครับ มาวี่ใช้ระบบแบบทันสมัยที่สุดแตกต่างไปจากบล็อกเชนอย่างเดิมๆนะครับบิตคอยเนี่ยเวลาจะทำการตลาดเขาใช้ขุดนะครับใช้ขุดเนี่ยคนที่ขุดเนี่ยต้องมีเงินครับไม่ใช่เอาจอบเอาเสียมไปขุดแล้วมันถึงจะได้ต้องใช้เงินถ้าท่านนายพลเนี่ยไปขุดลงทุนเป็น200 ล้านนะครับ ท่านก็ขุดได้มา240ล้านนะครับนั่นคือการขุดนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญมันจะอยู่กับคนรวยเหรียญมันก็จะอยู่กับคนรวยไม่กี่คนนะครับแล้วต่อมามันทันสมัยขึ้นบล็อกเชนมันทันสมัยขึ้นมันก็จะเป็น DeFi เป็นการ swap นะใน pool มันนั่นคือสร้าง